เกมตึงแห่งปีครับ <laughs> กำลังสวยเลยนะโดนระเบิดตายนะเฮ้ยแล้วทำไมพี่ยังใส่เกราะเล็กอยู่วะกองกลางอยู่วะ โอ้โห
ใส่เกาะใหญ่จริงวะเนี่ย
เดี๋ยวเปิดแกมมาให้คนดูก่อน เปิดร้อยเลย โอเค อุ้ยประตูเดี๋ยวพี่ส่องฮะ
ได้
ตดจากซ้ายไปขวา ครูแม่งหลอนว่าโรงแรมอะ ขนหัวลุกเลยวะ
ด่านเนี้ย
ขนหัวลุกเลยทุกคน
เขาไม่บอกผมด้วยว่าอยู่โรงพยาบาลร้างเนี่ย
โอ้ยอัปเดตนะหวังว่าจะมีระเบิดใหญ่ <laughs> ไม่เอาหรอก <laughs> แค่นี้ก็ตายแล้ว โอเคเปิดคนละบาน
ผมว่าอัปเดตข้างหน้าอาจจะเป็น ซี โฟร์ <laughs> ประตู โล่งเลย
โห ฝั่งนี้ก็มีประตู
ใช่ตอนนี้ประตู
โอ้ยฝั่งนี้ก็มีประตู
ลอง
มา
ซ้ายก่อนไหม
ซ้ายก่อน cover พี่ด้วยพี่สอง โอ้โหแสงจ้าเลย ไม่เห็นอะไรนะ
สวัสดีครับ
โอเค
ท่านสมาชิก
ทางที่ดีแง้มก่อน โอเค
ยังไม่มี
สามสอง go
ห้องน้ำ
เช็คขวาห้องน้ำเคลียร์
ห้องนั่งเล่น
เอ้ยมีห้องขวาห้องขวา
ขอ
เลยพี่ดูประตูฮะ
แง้ม มีประตูต่อ
โอเค go
มีห้องเชื่อม
ก็เคลียร์ห้องนี้ก่อน
โอเคขวาเคลียร์
เช็ค ขวาเคลียร์โอเค go เหมือนได้ยินเสียงอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเสียงเดิน
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่ฝาด
สามสอง
สอง
go
Hands where I can see them! Hands where I can see them!
คน
หลังก่อนเลย
cover นะ
ได้ครับ
พี่เข้า
Hands up!
ตัวประกันนั่งละ เดี๋ยวพี่เช็คห้องน้ำ
ได้ได้
ห้องน้ำเคลียร์
โอ้ข้างหลัง
Secured and ready for trailers.
quest อะไรวะ quest มีแค่สี่เอง quest มีแค่สามเอง
It's nothing personal, buddy.
ประตูเปิด
โอเคเคลียร์
ยิง
เฮ้ยประตูเราไม่ได้ปิดนี่วะ
ได้เสียงข้างหลังประตู
พี่ปิดประตู
ใช่
โอเค เสียวหลังดิปิดเปิดประตูไว้อะ โอเค go
ได้เสียงข้างหน้า เนี่ยตอนนี้ก็เดินอยู่ หน้าประตูเลย โอเค
เหมือนมันจะเปิดนะ
ผมไป
แง้ม เฮ้ยมันเปิดมันเปิด
ผมเปิดเหมือนกัน
เอาเหรอตกใจ
กัด
สามสอง go
พอ
เฮ้ยไหนวะ
ซ้ายซ้ายหน้าห้องซ้าย
Arms outstretched.
ดาว
Arms outstretched.
โอเคล้ม ล้ม
ผมดูผมดูขวาอยู่
โอเคพี่เข้าซ้าย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ผมดูตัวนะผมดู
เฮ้ย หลัง โอเคล่วงหนึ่ง
ดาวดาว ตายหน้าตาย
โอเค
ใช่ตายตาย
We have a suspect down here.
อันนี้เจ็บ
Need medics ASAP.
เก็บปืนละ ปิดประตู
ห้องเชื่อมห้องเชื่อมเคลียร์
Contact neutralized.
ตายหนึ่ง
เคลียร์ตายตายตาย
Contact neutralized.
โอ้สี่เก้าศูนย์ด้วย แม่ดีเนี่ย
Hands where I can see them.
ไอไอตัวนี้ใช้ปืนอะไรวะเนี่ยพีเก้าศูนย์หายไปไหนวะ
ใน
ไม่เป็นไรช่างมัน
อยู่กับผมสี่เก้าศูนย์
มัดไว้ละ อยู่ไหน พี่ไม่ได้เปิดกล้องเลยลืม
เรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อย
โอเค
เออได้เสียงตัวประกันข้างใน
เฮ้ยประตูนี้มีพิรุธเดี๋ยวเช็คโหลด โอเค ได้
พี่แม็กได้อยู่
พี่แง้ม
ได้
เฮ้ยล็อก
ล็อกอ่ะพี่ล็อกให้
โอเค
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 ผมแง้ม พี่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
ผมเปิดนะสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ผมยิงผมยิงผมลั่นผมลั่น
Police, hands up! Police, put your hands up!
พลเรือนพลเรือน
โอเคผมเล็งซ้ายอยู่
พี่ดูขวา พี่เข้าแล้วโอ้ยเหี้ยห้องเล่นยากว่ะ
ได้ ห้องมุมอับเยอะ
เบี่ยงซ้าย
ได้ครับ
Hands up now! Police, hands in the air!
ปิดประตู
วางมาไว้เดี๋ยว
This is the police! Hands up!
ตัวประกันช่างมันก่อน
เช็คเช็คก่อนเดี๋ยว
เช็คก่อน
ซ้ายไม่มี
ขวาไม่มี โห
เขาวงกตปะเนี่ย
โอเค
ประตูอย่างเยอะเดี๋ยว เฮ้ย ได้เสียงข้างใน ข้างใน
ข้างบนมีบันได
บนไม่ได้
โอเค เปิดได้ไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่คุมบันได
โอเคแถบไม่มี
โอเค
ผมจะเปิดนะสามสองหนึ่ง
โก
ขวาไม่เห็น
ซ้ายไม่เห็นเฮ้ยพี่กระโดดเฉยเลย
ฮะกระโดดกระโดดได้ด้วยเหรอ
เออ เข้า
เด้งไง
ขวามีห้อง
สองสามห้องเลย ห้องเปิด
มา เดี๋ยวเปิดมุมเองเดี๋ยวพี่เปิดมุมมัน ค่อยๆไป
ไม่มีห้องโล่ง
โอเคโก
ซ้ายไม่มี ขวามีโล่ง
ตรงนี้มีห้องมีประตู ล็อก
โอเค
มีเสียง
ได้อยู่
พี่แฟกนะ
ใช่ครับ
สามสองโก
สาม
ไหนวะ
ไม่มีห้องโล่ง
ขวามีประตูเปิด
ว่า
ระวังนะ
ได้ เดี๋ยวโล่ง
ขวาไม่มี
มีตัว ประกัน
Hands, put your hands where I can see them.
เดี๋ยวพี่ดูเกาะหลังกล้องเดี๋ยวพี่ดูหลังกล้องให้
ได้ครับได้
หลังกล้องเคลียร์ สองตัว อุ้ยตัวประกัน
Put your hands in the air.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพิรุธไอ้นี่มีพิรุธ จับก่อน
จับแล้ว
พี่โคเบอร์
Kill him. Fucking criminals.
โอเคเฮ้ยปากเดี๋ยวตีนะเดี๋ยวตีนะ
ไม่อยู่ด้วยกันเลยสองสามคน
Arms outstretched.
ไอ้คนนั้นเรายังไม่ได้จับเลยนะ
ครับ
เหลืออีกคนหนึ่งเรายังไม่จับไอ้ตัวข้างหน้า
Got it. Cuffed and secure.
เดี๋ยวเขาย้อนกลับไป โอเคเราเคลียร์ต่อเลย โอเค
ล็อกฝาก ได้ครับ
เฮ้ย ตรงนู้นมีมุมโล่งว่ะ ไม่เห็นอะไรนะ
ซ้ายมีกล่องไม่รู้มีอะไรไหม
ขวาไม่เห็นอะไร ขวาทางโล่งเดี๋ยวพี่ เบี่ยงไป
ผมอ้อมกล่อง ไม่มี
โอเค
ห้องซักรีด ซ้ายเคลียร์ ขวาเคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์
เฮ้ย เสียงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่เปิดกล้องสองกล้องก่อน
ถ้ามีของ
เฮ้ยมีเสียงเดินว่ะ
โอเคผมว่าปิดชาร์จดีกว่า ไม่เอาเดี๋ยว
อ่ะ
เปิดได้บานเดียว
โอเค พี่เปิดนะ
ได้ครับ
สามสอง
ผมเล่นหลังอยู่
ห้องนี้ปิดอยู่ มีคน
Arms outstretched.
What's the point?
Hands where I can see them.
เดี๋ยวตัวประกัน
Police, hands up.
ตัวประกัน ผู้ต้องสงสัย
Police, put your hands up.
Go out of here, not to tie us up.
โอเค
Hands up now.
What the? Don't shoot! I, I'm just a kid. I work here.
This one's secure.
พี่ล็อก
ใช่ครับ cover อยู่
Sir, sir, calm down. I, I'm not gonna move, okay?
โอเค เช็ค โอเคเคลียร์
โอเค
พี่ออก
ได้ครับผมนำอยู่ ในต้องเคลียร์แล้ว ซ้ายไม่มี
Dropping light stick.
ขวาไม่มี
โอเคห้องเดิมห้องเดิม
กลับไปล็อกไอ้นั่นก่อน
ห้องนี้ยังห้องนี้ยัง
มันมีคนนั่งอยู่นะข้างหน้า
ใช่ใช่
ห้องนี้ยังใช่ไหมโหห้องแคบจัดอะ
แดง
ออกไปมันจะเป็นทางเบี่ยงไปทางขวา
โอเค
ทางซ้ายตัน
ครับ
สาม สอง โก ไม่มีเสียงในห้องนี้ ไม่มี ข้างหน้า
Police, hands in the air! This is the police! Hands up! Put your hands where I can see them! Hands in the air! Put your hands in the air!
มันมึนว่ะ
Hands where I can see them!
โอเค มันนั่งละ
เอาห้องไหน
เช็ค เฮ้ย มีตัว
โอเค
หนึ่งตัว กำลังเดิน
เดี๋ยวเพิ่ง
เดินตรงประตูเลย
ปีชาร์จผมปีชาร์จผมปีชาร์จ
โอเค
หามุม
ปิดประตู
โอเค ต่อนะ
โอเค
สาม สองหนึ่ง
สอง สอง สอง
ผมฝาดผมฝาดผมฝาด
โอเค
ฝาด
โก พี่ดูขวาอยู่
ได้ได้ได้ผมพันแผลผมพันแผล
เช็คโหลด เปลี่ยนปืน
Get down and show me your hands! Hands up! Drop your weapon and get arms outstretched!
ปืนร่วง
เดี๋ยว
ไม่ตาย
กำลังเช็ค
บาดเจ็บ
มีห้อง
โอเค พี่คุมหลัง
Suspect neutralized.
ซ้ายไม่มีขวา
สวัสดีครับ คุณครีมที่รอรอ
ขวาเป็นห้อง เฮ้ยมีคนนะพี่ห้องนี้ครับ
ที่ ห้องนั้นใช่ไหม
Contact down.
เดี๋ยวพี่ล็อกไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่มันยังไม่ตายแน่เลย
ได้เลย
เออ มันยังไม่ตาย
cover อยู่
เก็บปืนก่อน เก็บปืนอีกกระบอกก่อน
เสียงเสียงอยู่หน้าประตู
โอเครับทราบ พี่โหลด รีโหลด
ผมแม็กเต็มพอ
ห้องนี้เคลียร์ใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นทางทางไปข้างนอก
อุ้ย โอ้โห มุม
เสียงเสียงอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยวพี่ส่อง
ผมแง้ม
เฮ้ย มา
ไม่มีแถบไม่มีแถบพร้อม
พร้อม สามสอง
พร้อม
โก ซ้าย
ขวาไม่มีขวาไม่มี ซ้ายมี
ซ้ายตัน ซ้ายโล่ง
เดี๋ยว ผมดูหลัง
โอเค
เสียงเหมือนจะมาข้างหลัง
โอเค พี่เช็คห้องน้ำ ห้องน้ำเคลียร์ เฟสมันมีให้เก็บของไหมเนี่ย โอเคพี่
Arms outstretched.
พี่มา
เสียงอยู่ข้างนอก
พี่เปิดมุม โอเค โก
ผมเช็คขวา
ขวาไม่มี
ซ้ายตัวประกันที่นอนอยู่
พี่ออกไปขวานะ
ใช่ครับ
ขวายังไม่มี
มีมีเสียงใกล้ๆตัวประกัน
โอเค
ซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ เสียงอยู่ในห้องเสียงอยู่ในห้อง
โอเคค่อยๆไป ขวาเปิดนะประตูขวาเปิด
ได้ครับเออเช็คขวาก่อนก็ได้ ขวาน่าจะไม่มีอะไรน่าจะของโอเค
เคลียร์
ครบแล้ว
มีมีมี
โอเค
กำลังเดินมา
โอเค งั้นเดี๋ยวผมเข้าห้องก่อน พร้อมแล้วเฮ้ย พร้อม เดี๋ยวพี่เปิดกว้างก็ได้เดี๋ยวผมพร้อม standby แล้ว
สาม สอง
ข้างหน้าไม่เห็น แต่ขวาน่าจะมีซ้ายซ้ายได้ยินเสียง
กำลังเดินมา
ผมแฟดเอ้ยแฟดไหมแฟดไม่มีผมแฟดหมดแล้ว
พี่แฟก แฟกเอา
แฟดเด้ง
โอเค
ผมเปิด
โดนโดน
ซ้าย
โอเค
ซ้ายดาว
ขวามี
ผมผมไปซ้ายผมไปซ้าย
Hands where I can see them.
ขวาตัวประกัน
โอเคครับ
นั่งละ ประตูขวาเปิด
ซ้ายดาว
Police, hands up.
ขวาดาว
ซ้ายดาวสองครับ
ขวาดาวหนึ่ง โอเคขวาเคลียร์
We have a suspect down here.
ขวา กำลังเช็คครับ
Need medics ASAP.
ห้องน้ำเคลียร์
ขวาเคลียร์ พี่ปิดประตูแป๊บ จบแล้วเหรอ
น่าจะยัง
Police, put your hands up.
You guys should just kill him. Fucking criminals.
Just doing my job.
สวัสดีครับคุณดารุยังไม่นอน <laughs> คุณดารุหลับคาไลอีกอะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครีมที่รอเราสวัสดีครับทุกคน
เรายังไม่ได้ขึ้นชั้นสองเลยเลย
ใช่ เช็คโหลดโอเค พี่ออก
ขึ้นไหมได้อยู่
ยังไม่ได้รายงาน
Hands up now.
โอ้ย ขอบคุณสำหรับของขวัญฮะ คุณดารุ เฮ้ย เดี๋ยวมีตัวนั้นเราล็อกยังวะ
อ๋อไอตัวตัวห้อง
คนงานอะ
ตรงนี้ทางโอ้โห ทางมันน่ากลัว
โอเค
ไอ้ทางยาวตรงยาว
พี่ ได้ยินเสียงปะ
เนี่ยได้ยิน
โอเคโก้ ขวาไม่มี
ห้องห้องฉาก
ห้องนี้มี
ไม่เสียงซ้าย
ห้องซ้าย
ใช่น่าจะอยู่ข้างล่างไม่ข้างบน เพราะว่านี่ตัน
ห้องนี้เปิดไม่ได้
ใช่ใช่ อ่ะไหนก็มานี่แหละ ไปจับไปตัวนั้นกัน พี่จำได้ไหมว่าอยู่ไหนอะล็อกได้ไงอ่ะ
Hands up now!
ห้องพัง
พี่ห้องมันล็อกว่ะ
เฮ้ย
เออข้างล่างไม่ล็อก
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ อีกห้องหนึ่ง
ไม่ล็อก
พี่ตรวจพี่ดูนี่ไงห้องนี้แหละ
โอเค
มันนั่งอยู่ข้างหน้า เคลียร์
แต่ตอนแรกตอนเรามามันไม่ล็อกล็อกล็อก
ใช่ เฮ้ย ผีหลอก
นี่ไงอ่าเด็กดีนี่
Done. Zipped up and ready to go.
ที่ไปไหน
ไม่ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
I don't have anything. Let me go.
โอเค
มันมีห้องหนึ่ง สอง
Civilian is ready for transport.
โอเคไปไหนต่อ
อ่าห้องหนึ่งสอง
ห้องนี้ เฮ้ย
กำลังไป นี่อะไร พี่ถีบตัว
เออ โอ้ห้องนี้เคลียร์แล้วนี่
ใช่ไอ เราเราเคลียร์หมดแล้วนี่
ใช่ ชั้นสองขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ลืมอ่ะเดี๋ยวปั๊บเดินหาเลยแล้วกัน
เปิดประตู เฮ้ยห้องขาว
อ๋อ
โอ้ย โอ้
โดนอะไรอ่ะ
แฟดแฟดแฟด
โดนได้ไง
เหยียบอันนั้นแน่เลย
อ๋อจับอ๋อจับแฟด
เออดีนะไม่เป็นระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย กู
ยาวนะผมเคลียร์ยาวเลยนะชั้นสองยังไม่ได้เคลียร์เลยนะ
ชีวิต สวัสดีครับพี่ชัย Lady Ready or Not ครับน้อง Ready or Not เคโก เดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟไปก่อนเลย
ได้ได้ แต่เรามียังไม่ใช่กันนะพี่
ใช่
อ้าวไม่มีนี่ห้องตัด
โอเคห้องตันกูเกือบตายเลย โหถ้าเป็นไม้นะพี่ล่วงไปแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวทางซ้ายเรา เคลียร์ยัง
ผมดูห้อง
เฮ้ย
อะไรอะ
มันได้ยินเสียง เช็คก่อน เฮ้ยห้องนี้เปิดไม่ได้ เจาะส่องไม่ได้
อ๋อประตูอับ
ดูช่องนี้ห้องนี้อะ ห้องนี้ ทางขวาตัน ข้างหน้าโล่งทางซ้ายกว้างหน่อย เปิดแล้ว มีไม้ไหมเนี่ย มีเสียง
เสียง
มีเสียงห้องนี้ งั้นเราเคลียร์ห้องหน้าก่อน สามสอง โก
ไป
ซ้ายโล่ง
เรามานี่พี่ มีซัพพลายอยู่
เออใช่ เฮ้ยเฟดกดผิดเหี้ยเอ้ย
<laughs>
ปิดประตู
Dropping light stick.
โอเค ไม่มีใครมา
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยเราเราเคลียร์แล้ว
เสียงอะไรวะ
เสียงเราเหยียบแก้วหรือเหยียบอะไร
เคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
อ่าหาช่องหาชั้นขึ้นชั้นสองให้ตอนนี้
เออ ป่ะ เสียงอยู่ข้างบนแน่เลย
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมถึงแต้มพี่ไม่ถึงจะขึ้นวะ
ไม่รู้อ่ะโหยังแปดสิบอยู่เลย
เออ ไม่ไม่ ไม่ลง
Civilian restrained.
อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะ เป็นเลิงเป็นแรงอะไรพวกนี้เปล่าวะ
Police, hands in the air!
แต้มสะสมอย่างเงี้ยนะ
เอ้า น่า น่ารายงาน กดรายงานเลย
กดไปแล้วนะ เอ้าห้องนี้พี่ปิดไว้
This is the police! Hands up!
เออ
Hands up!
เอาเปิด
ไปได้บ้านเดียว
เปิดได้บานเดียว ใช่
อันนี้ก็มาแล้ว
มีเสียงเหมือนวิ่งมา
ใช่ใช่
Civilian secured, ready for pickup.
ห้องนี้ตัน
ห้องห้องเราห้องห้องนี้เราเคลียร์แล้ว
Chem light out.
น่าจะน่าจะห้องนี้เออเนี่ยพี่ห้องนี้ห้องนี้ ชั้นสองชั้นสอง
โอเค ห้องนี้เหรอ
เออ
ห้องนี้เข้ายัง
อันนี้เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว เออยังไม่มีอะไร
โอเค
ชั้นสองจ้ามาแล้วจ้า ไม่มีเข้าได้
เออ ใช่ บันไดเรายังไม่ขึ้น
ใช่ไม่ได้เรามัวเคลียร์ชั้นหนึ่งเลย
ดูมุม ดูมุม ถอดหูฟังดีกว่า สะดุ้งเลย <laughs> โหโคตรลุ้นเลยนึกหลอนใช่ไหม
เออ เสียงเดินข้างบนเลย
ใช่ใช่ใช่ เราต้องย่องอะ จะได้แยกออกว่าเสียงเราหรือเสียงมัน
ประตูซ้าย
โอเคเดี๋ยวเช็คเลยขึ้นบันได
ขวาหน้าขวาหน้าตัน หรือเปล่า
ใช่ขวาตัน
ชี้ประตูก่อน ผมจะแง้มนะ
โอเค เดี๋ยวพี่ดู
มีไหม
ไม่เห็น ฝั่งขวา ทางขวามีทางเดินยาว โอเค โก
ซ้ายก็มีทาง ตันหรือเปล่า
ไม่ตัน
ตัน
โล่ง
เอ๊ะ
Put your hands where I can see them.
ตัน พอดูพอดูทางอยู่
โอเค เดี๋ยวพี่ จัดการตัว นี้
Hands in the air.
มันกอดอกอะไรวะ เดี๋ยวกูตีแม่งเลย
Put your hands in the air.
ซ้าย เลยนะ
มึงอย่าห้ามห้าวกับกูนะมึงดูด้วยกูถืออะไร
Got 'em all cuffed and secured.
ใจพี่มัดละ
Let, let go of me. Just let go.
ทาง ทางที่ผมเรียนอยู่มีโค้งหักศอก
Civilian is secured, ready for pickup.
โอเค พี่กำลังตามไป ทางนี้มีทางโค้งนะ
ไปตามพี่ก่อนนะ
ทางไปต่อ มา
ตามพี่ก่อนนะ
โอเค
ตามตาม
ซ้ายตัน
ห้องห้องปิดตาย
ไม่มีอะไร
มีประตูห้อง ประตูห้องซ้าย
ประตูซ้าย อันนี้ทางที่เรามาใช่ไหมทางนู้น
ใช่ หน้าทางเชื่อม
โอเค เคลียร์ห้องเลยเรา
เช็คฟังเสียง
โอ้ห้องใหญ่ มันมีห้องห้องเล็ก ห้องเล็กแล้วก็มีห้องข้างในอีก
เฮ้ยเสียงคน
โอเค
มีเสียงคนในห้อง
น่าจะมีห้องอีกห้องหนึ่ง
ใช่
เปิดเลย
สว่างเลย
นี่ห้องนี้
ห้องเรียน
อู้มีห้องเยอะว่ะ
ซ้ายตรงกันขวา
Get down and show me your hands. Hands up. Arms outstretched. Hands where I can see them. Police, hands up. Hands up. Hands up.
ช่างมัน ไม่เป็นไร
เอ่อห้องซ้ายห้องซ้ายสุดมีมีเสียงคน ไม่รู้ไม่ทราบว่า คนหรือตัวอะไร
เดี๋ยวพี่เช็คไปห้องนี้ก่อน โคตรมืดเลยห้องนี้ น่าจะไม่มีอะไร เปิด
ไม่มี
โอเค เคลียร์
ห้องซ้ายมีมีเสียงคน
โอเค พี่เข้าห้องซ้าย
ไม่ไม่ทราบว่าแจ้ง
โอ้โหนี่มีห้องอีกอะ
หรือว่าอะไรใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เช็ค
เฮ้ย
cover เฮ้ย
ตายตายตาย ปิดปิดประตูเลย
Hands up now! Police, hands in the air!
เก็บปืนก่อน เดี๋ยวผู้หญิงเก็บปืนมายิงไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยว
เคยเจอไปแล้ว ห้อง
ผม
ห้องกินข้าว
นะครับ
โอเค แง้ม
ไม่มีแถบลง
สาม สอง โก เช็คขวา
มีกระสอบ
This is the police!
ห้องเชื่อม ห้องเชื่อม
โอเคครับโอเค กำลังเช็คห้อง
เช็คห้องครัว
ห้องครัวไม่มี
โอเค เกือบยิงกันแล้วไหมล่ะ
มีผู้ชาย
โอเค มีผู้หญิง
มอบ
เฮ้ยโหผู้หญิงคนนี้
ผู้ชายมอบผู้ชายมอบ
สุดยอดเลยว่ะ
ดื้อ <laughs> ดื้อนะเมื่อกี้บอกให้มอบบอกให้หมอบมันไม่หมอบนะ
อือหือ มาดูผู้หญิงคนนี้ดิ
ว่า อ่า
<laughs> โอ้โหโคตรสุดยอดเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แจ็คไปเล่นด่านผับอะของดีอยู่นี่
Contact is in custody.
เฮ้ย เดี๋ยวบินเลยดิเดี๋ยวไปนอกรอบนอกรอบ
Hey, kid, come on, you get to wear handcuffs.
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ใจจะวายตาย สะดุ้งงู <laughs> พี่ชัยสะดุ้งนะ
นุ่มโหยงเลย
โอ้ตอนแรกเล่นเล่นอะไรด่านโรงพยาบาล นึกว่าโรงพยาบาลหลอนเนี่ย
Contact is restrained.
โคตรหลอนน่ะ นึกว่าเล่นเกมผี
Hey, don't worry. Everything's gonna be fine. You're safe now.
โอเค อะไรเงี้ย
Threat neutralized.
ห้องนี้เคลียร์ยัง
ยังไม่
อ๋อเอ้ยห้องเชื่อมโอ้
มันมันเปิดมันเปิดวิ่งมา
แบกคุณผู้หญิงออกไปได้ไหมนะ
ได้นะ
เฮ้ย เอาไปทำอะไรได้เนี่ย
ขวาเออมีมุมอับทางไปต่อ
ซ้ายซ้ายตัน
โอเคขวามีทางไปต่อ
โก โอเคเคลียร์โล่ง
โอเค
มีมีห้องมีห้องอีก
ได้ได้ได้
เปิดมุมไปเลย
กำลังเช็คให้ snap โอเคห้องเชื่อมห้องเชื่อมเหมือนกันเหมือนกัน
โอเคห้องเชื่อมโผล่ทางนู้นนะ โอเคพี่ตาม
โอเคห้องน้ำครับห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำเคลียร์
ห้องส้วม
โอเคห้องเชื่อมโอเคเคลียร์หมด
โอเคเคลียร์ มันทำห้องยังไงของมันวะ ขาออก
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยตีตายได้เห็นห้องอย่างเงี้ย <laughs>
สามสอง
ซ้ายยังไม่เห็น
โก
ไม่มีอะไร
ขวาไม่มี เรามาจากทางไหนวะ
เรามาจากทางขวา
โอเค
เราก็ไปซ้ายเลยเบิร์นเข็มเลยแล้วกัน
มุม
ไม่มีเออตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าห้องไอ้มุมบัง
โอเค
ไอ้โค้งหักศอก
โก
เอ้ยในห้องมีเสียงในห้อง
มีตัว เปิดมุม
ได้ มีแท็บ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 
พี่ แฟกแฟกหมดแล้ววะ
แท็บแท็บไปหนึ่งนะมีแท็บมีแท็บ
It's safe now, boss.
โอเค พร้อมอ่ะ
ทางขวามีห้อง
เปิดซ้าย ผมเล็งซ้ายอยู่
เดี๋ยวเช็คขวากัน สามสอง
สแนป
พลิกไป
ห้องใหญ่ได้ครับกำลังตาม
หามุมไว้
ขวาซ้ายประตูปิดอยู่
พี่เช็คห้องขวา
ได้เดี๋ยวตามไป
ตาย
โอเคเคลียร์เคลียร์หมดอ๋อ
เออ
เฮ้ยไม่พลาดสักภารกิจเลยพี่เอา
Contact neutralized.
ฮะ
เรื่องเออไม่พลาดเลย
ผ่านหมดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> กูจอบกูจอบ
<laughs> เอาจัด
กูทีมว่ะ
เวลิกูดเลยอะ
โอ
กูดูโอเลย
้
<laughs> มาสองคน
โห โคตรตึงเลยนะ เฮ้ยโอ้โหตังเต็มเลยว่ะ โอ้โห อย่างเอา โคตรเอา
เอวะ ไม่เอา A ธรรมดาขอ A บวกเลยได้ไหม
<laughs> ดูดูที่เราจะได้เท่าไหร่ เช็คโหลดก่อน โอ้ใช้กระสุนไปแม็กครึ่งเอง
รอทุกคนนะ เออผมใช้ไป แม็กเดียวเองที่หมดอะแม็กเดียว
เออ ดูดิโอ้โห
เออพี่อย่าลืมโหวตนะพี่
เฮ้ยกดติดป่าวะเมื่อกี้ ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด ใช่เออเนี่ยผมกดติดอยู่
อ๋อโอเคได้ละ
อ่าติดแล้ว
แจ๋วอ่ะ โอ้ยกูโดนยิงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แต่ติผมผมล่าสุดเป็น
เฮ้ย
B เว้ย
เฮ้ยเอ
เฮ้ยเอเว้ยเฮียเอ
เฮ้ย <laughs> มาดีว่ะ